แฉแหลกนางเอก เอ็ม วี เพลงดังนิสัยจริงแย่มากเป็นแบบนั้นตั้งแต่สมัยเรียน ตามเผือกกันรัวๆ เมื่อล่าสุดมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ออกมาโพสต์ข้อความแฉนิสัยนางเอก เอ็ม วี เพลงดัง งานนี้ทำเอาบรรดาชาวเน็ตออกมาเดากันเพียบว่าเธอคนนั้นเป็นใคร โดยโพสต์ดังกล่าวเปิดเผยว่า เห็นนางเอก เอ็ม วี ของนักร้องวงไทยวงหนึ่ง เห็นแล้วเจ็บใจแทนเพื่อน คนแบบนี้สมควรได้โอกาสจริงๆหรอ โพสต์หาว่าเพื่อนเราขายตัว ทั้งๆที่เพื่อนเราไม่เคย แล้วหาว่าเพื่อนเราแย่งผู้ชาย ทั้งๆที่ตัวเองมายุ่งกับผู้ชายของเพื่อนเรา แล้วให้ เอฟ ซี ตัวเองมาด่า แล้วก็บูลลี่เพื่อนเรา คนปกติที่ไหนเขาทำกัน มาขอโทษเพื่อนเราด้วยค่ะ หลักฐานมีเยอะ เพราะเพื่อนเคยจะแจ้งความ แต่พ่อแม่หล่อนขอไว้ ไม่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นแบบนี้ พ่อแม่บอกว่าลูกตัวเองป่วยทางจิต และการขายตัวก็ไม่ได้ผิดแต่เพื่อนเราไม่ได้ขาย แล้วดูคุณคนนี้เอาไปพิมพ์กับลูกหาบพี่ว่าโอเคไหม ถึงเรื่องมันจะผ่านมาห้าปีแล้ว แต่ก็ยังไม่สายไม่ใช่หรอคะ สงสารเพื่อนมาก ช่วงนี้เหมือนนางจะดังขึ้น แต่จริงๆนางก็ดังอยู่แล้ว ได้ข่าวว่าเป็นแฟนกับดาราด้วย อีกอย่างเพื่อนนี่เห็นคุณคนนั้นดาวทุกครั้ง ร้องไห้ มันไม่ใช่เพราะว่าคุณนะ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณทำ และลาก เอฟ ซี คุณมาถล่มด่า ไอ จี เพื่อนเรา จนเพื่อนต้องตั้งเป็น ไพรเวท เลย โดยชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ว่า น้องเขามีปัญหาเยอะตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนแล้ว แต่ผมก็ว่าอะไรเยอะไม่ได้ เพราะว่าเวลาคุยกันก็ปกติไม่ได้อะไรมาก แต่ก็อย่างที่บอกไปมีปัญหานู่นนี่นั่นมาอะไรตั้งแต่ยังเด็กละ หวังว่าจะไม่ผิดคนนิสัยนางเป็นแบบนี้หรอ เมาส์ผิดที่ไปหน่อยเขารู้ทั้งโซเชียลเลย คนนี้สุดตั้งแต่มัธยมแล้ว เพิ่งรู้ว่านางเป็นนางเอกน่ารักกลับคำแทบไม่ทันเลย